นินจังครับผม มันแดดนะลูก เอาน้องเข้ามา เอาน้องเข้ามาด้วย เอาน้องเข้ามาด้วยเร็ว เอาน้องมาตากแดดทำไมเนี่ย ไปเอาน้องเข้ามาเลยไป นี่เอาน้องมาตาก แดดตากลมแล้วเอาน้องเข้าบ้านด้วยไป มันแดดไปมันร้อนไป เสื้อสองชั้นเนี่ย ไป มันน้อยหนาวแล้วมั้ง ไปเอาน้องมาเร็ว เออ เอาน้องเข้ามาแล้วนะ น้องเข้ามาก็มาดูดต่อในบ้านเหรอ ยูมิ ยูมิ ยูมิเป็นอะไร ฮะ นี่ อีมิ อีมิเป็นหยังอีหยังอยู่ตามันน่ะเลย แดง อีหยังอยู่ตามัน ใช่ตัวเปล่า
อืม
มันขังไหม
อืม บ่ตัดหลายมื้อแล้ว
นินจัง นินจังอร่อยไหมเอาหมีไป หมีไปตากแดด <laughs> เอาหมีไปตากแดดเหรอ <laughs> หมีเหม็นเหรอจัง หมีเหม็นเอาหมีไปตากแดดเหรอ หืม แม่พูดอะไรเหรอ ห้ามกลับนะ <laughs> ห้ามผวนคำนะ จังครับ จังครับผม เอา ยูมิ ยูมิทำไร ยูมิ ยูมิโกะ ยูมิโกะ
พ่อใหญ่อั่นน้องมาให้ยังเสียอยู่บ่